ก่อนลูกลูกชิ้นขอแม่หน่อยขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้กิน ขอมือเร็วเร็วลูกเร็ว ขอมือก่อน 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 ขอมือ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 ลูกชิ้นเก่งค่ะเก่ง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 อีกข้างหนึ่งลูกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างนี้เออลูกชิ้นเก่งลูกเก่งเก่งเก่งนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามากินนะ อืมอืม รอแป๊บนึงแม่กำลังหยิบอยู่เนี่ย อืม อืมไม่ค่อยๆกินอืม อืม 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 เออ มามาเอ็ดดี้เอ็ดดี้แม่ขอมือลูกก่อนนะลูกขอมือแม่ก่อนขอมือเอ็ดดี้ขอมือเลยเอ็ดดี้เก่งจังเลยลูก อีกข้างนึงอีกข้างนึงเออเอ็ดดี้เก่งนะลูกนะอืม เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย